สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับ TNorth อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็มี accessory นะครับที่ไปได้มาเนอะก็มาแนะนำเพื่อนๆเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะต้องทำงานตอนกลางคืนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยโคมไฟตั้งโต๊ะอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรา เพราะว่าเดี๋ยวนี้พอเราทำงานเนี่ยบางทีเราก็อาจจะมีการแบบ work from home เนอะเราก็อาจจะต้องการแสงไฟที่ส่องบนโต๊ะแล้วก็แสงไฟที่มันสามารถส่องหน้าเราเวลาเราประชุมได้ด้วย วันนี้เราก็ไปเจอมาเป็นไฟรุ่นนี้เลยเป็นยี่ห้อ ซึ่งยี่ห้อเนี้ยไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร แต่ว่าสะกดคือ B A S E U S จะอ่านว่า Baseus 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 อะไรก็แล้วแต่ แต่คือยี่ห้อนี้ ซึ่งมันเป็นรุ่น Screen Hanging Light Fighting Pro นะจ๊ะ ซึ่งอันเนี้ยน็อตว่าน็อตได้มาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ ซึ่งถ้าไปหากันดีๆอาจจะได้ถูกกว่านี้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยน็อตไปซื้อที่ร้าน Lemon Telecom ที่ชั้น ห้า มาบุญครองนะคะ ก็สามารถไปตามซื้อกันได้เลยเนาะ ก็จะติดออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นไฟที่แบบว่าไว้โต๊ะตรงนี้มองเห็นได้ หรือว่าจะเป็นไฟที่ส่องเข้าหน้าได้ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารายละเอียดแล้วเนี่ยมันใช้งานยังไงแล้วมันดีจริงหรือเปล่านะครับ แรกสุดเลยก็อยากให้เพื่อนๆมาดูอุปกรณ์ของมันก่อนเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรมากเลย ก็จะมีตัวไฟเนาะเป็นแท่นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีเป็นขาแบบนี้ที่ไว้ยึดเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี ฝั่งนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็จะมีสายต่อเชื่อมเข้ากับ ยู เอส บี Type A ซึ่งถ้าเป็น iMac เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีตัว ยู เอส บี Type A อยู่แล้ว ก็สามารถเสียบอันนี้เป็นแหล่งจ่ายไฟได้นะครับ วิธีใช้งานก็คือเราอ่ะก็แค่เกี่ยวเองครับ เกี่ยวอันเนี้ยขาตั้งอันเนี้ยขึ้นไปข้างบนตรงนี้เนาะ มันก็จะสามารถที่จะเกาะเอ่อตรงนี้ได้ ข้อควรระวังก็คือว่าจริงๆไอ้ขอบตรงเนี้ยถ้ามันหนามากๆมันอาจจะมีปัญหาที่แบบเกาะไม่อยู่ได้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยบังเอิญแบบถ้าเป็นตัว iMac อะขอบมันก็จะบาง มันก็จะสามารถวางลักษณะแบบนี้ได้นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์นะครับที่ที่เป็นการ set up นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหน้าตาด้านหน้าของไฟตรงนี้นะครับ หลักๆก็คือเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะปรับเอามือเนี่ยดันขึ้นดันลงได้เนอะว่าแบบเอ้ยให้มันจะอยู่มุมลักษณะแบบไหนนะครับ โดยที่ถ้าเกิดสังเกตดีๆแล้วเนี่ยพอเอาไฟมาวางตรงเนี้ยด้วยตัวของ iMac เนี่ยมันจะมีกล้องอยู่ตรงนี้เนอะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะไม่ได้บังตัวกล้องนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิด ปุ่มเปิดก็จะอยู่ทางฝั่งนี้เลยเนาะก็แค่กดเข้าไปทีนึงปึ๊บมันก็จะเปิดไฟตรงนี้ออกมาเนาะไฟมันก็จะมีลักษณะที่จะสาดจากข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันเวลาเราใช้สำหรับการอ่านหนังสือเนาะ ซึ่งความพิเศษอะครับของอันเนี้ยก็คือไฟอะมันสามารถที่จะปรับโทนของไฟได้ อย่างอันนี้เราจะเห็นเป็นไฟออกสีขาวๆใช่ไหม เราก็สามารถอ่ะเดี๋ยวเราจะแหงนขึ้นมาให้เห็นนิดนึงเนาะ อ่ะเนี่ยไฟก็จะเป็นไฟสีออกขาวๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราก็สามารถกดค้างตรงนี้ได้เนี่ยเห็นไหมไฟก็จะเปลี่ยนโทนเป็นสีโทนอุ่นนะครับ หรือว่าจะใช้สมมติไฟอันนี้มันแบบแยงตาเกินไป มันมันจ้าเกินไป เราสามารถที่จะบิด นะครับ ตรงเนี้ยเพื่อบอกว่า เอ้ย เราจะเอาความเข้มแสงมากหรือความเข้มแสงน้อยเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้งานได้สะดวกเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวน็อตก็จะมาทดสอบโดยการเปิดโปรแกรม Zoom เนาะ โดยที่สมมติใครบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากใช้ฟังก์ชันงานสำหรับการที่จะอ่านหนังสืออย่างเดียว แต่อยากจะใช้ในการที่จะประชุม Zoom แล้วเห็นหน้าเราชัดๆนะครับ เดี๋ยวน็อตก็จะลองทดสอบดูเนาะ ก็คืออันนี้คือปิดไฟอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองสังเกตดูว่าถ้าน็อตเปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็อ่ะลองเปิดไฟดู อ่า นี่นะครับ นี่มันก็จะหน้าตาในการเอ่อ เอ่อ ประชุมเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสว่างขึ้นเนาะ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดโทนได้ว่าเราต้องการให้โทนมันแบบว่าสีส้มขึ้นหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือกดตรงเนี้ยครับค้างไว้มันก็จะเป็นแบบเปลี่ยนโทนสีเห็นไหม อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นออกสีส้มๆขึ้นแล้วนะครับ นะครับ ก็จะมีโทนสีขาว โทนสีฟ้า แล้วก็โทนสีส้มเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยต้องการยังไงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอพอเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสว่างขึ้นดังนั้นไอ้ฟังก์ชันที่เราจะมาใช้ในการที่ประชุมแล้วเราเอ้ยหน้าเราสว่างเนี่ยมันก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเราแค่กดลงมาอย่างนี้ปุ๊บ มันก็สามารถใช้อ่านหนังสือได้ดีเช่นกัน แล้วเราก็สามารถปรับความเข้มของแสงตรงนี้มากน้อยได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าจริงๆอ่ะตอบโจทย์มากๆเลยนะ แต่เดี๋ยวน็อตจะลองไป test กับโน้ตบุ๊กทั่วไปดู เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ตัว iMac ตัวนี้เนอะก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะใช้งานได้ดีกับโน้ตบุ๊กทั่วไปหรือเปล่า เดี๋ยวน็อตไปรีวิวให้ดูครับอ่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้น็อตก็จะเอามารีวิวกับโน้ตบุ๊กทั่วไปเนอะซึ่งโน้ตบุ๊กของน็อตก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก Windows Dell นะครับ ตัวกล้องของโน้ตบุ๊กของน็อตเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงหัวตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นมันดำๆ มันจะอยู่ตรงหัวตรงนี้ ทีนี้หลายคนพอจะใช้งานเนี่ยก็จะมีความกังวล แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยที่จะซื้ออ่ะมันค่อนข้างมีน้ำหนักนะหมายถึงว่ามันค่อนข้างหนักเลย แล้วตรงเนี้ยถ้าตรงเนี้ยมันบางหรือมันยอบแยบอย่าง iMac เมื่อกี้มันค่อนข้างแข็งแรงเนาะ มันก็จะมีปัญหา แต่ว่าอันเนี้ยต้องต้องต้องแบบระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างบาง มันโยกได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ย วิธีการก็คือเราต้องตั้งอันเนี้ยให้มันค่อนข้างตรงเกือบจะเก้าสิบองศา แล้วเราถึงจะค่อยวางอันเนี้ย หนีบเข้ามาตรงนี้ได้ ซึ่งพอหนีบเสร็จแล้วอะทุกคน มันมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้บังกล้องนะ เดี๋ยวจะเทสให้ดูว่ามันไม่ได้บังกล้องไง แล้วก็เราก็เอา ยู เอส บี Type A อันเนี้ยเสียบเข้าไปกับคอมเราปกตินะครับ แล้วเราก็เปิดไฟ นี่ไฟมันก็เปิดติดแล้วเนอะ บางคนอาจจะแบบอยากได้แสงไฟแบบนี้ หรือว่าบางคนอาจจะอยากแบบให้มันหันหน้ามาที่หน้าตัวเองเพื่อจะได้สว่าง เดี๋ยวเราจะลองเปิดโปรแกรม Zoom ให้ดูแล้วลองลองดูว่าเอ้ยมันจะช่วยไหมนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองดูในหน้าจอนี้เนาะ เดี๋ยวลองปิดก่อนนะ อ่ะ อันนี้เราเปิดมานะครับ มันก็จะค่อนข้างแบบว่าจริงๆไฟตรงนี้มันลงมาอยู่แล้วเนอะ มันก็จะค่อนข้างสว่างระดับหนึ่ง แต่ว่าอยากให้ลองดูว่าถ้าเกิดสมมติเราเปิดไฟ เอ่อ อันนี้เพิ่มเนี่ยมันจะช่วยมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า นะฮะ มันก็จะสว่างขึ้นทุกคน อ่ะ ปรับขึ้นมานิดนึง นี่ ก็จริงๆ <laughs> ค่อนข้างสว่างมาก พอเราเห็นหน้าเราสว่างมาก เราก็สามารถปรับได้ว่าเราจะ เอ้ย ไฟลดลงนิดนึงเนี่ย น่ะ เห็นไหม แต่มันก็ยังจะช่วยให้เราหน้าเราค่อนข้างสว่างขึ้น แล้วก็ไม่ได้บังทัศนียภาพของกล้องแต่อย่างใด เราก็สามารถคุยประชุมกับเพื่อนแบบนี้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ การันตีแล้วแหละว่ามันใช้งานได้ แล้วก็ไม่ได้บังกล้องนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ แล้วเพื่อนๆแบบอยากให้มันเลยไปอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะไม่ได้แหละ เพราะว่าอันเนี้ยมันมีน้ำหนัก มันจะพาให้โน้ตบุ๊กอะแหงนไปอย่างนี้ นึกออกไหม ดังนั้นน่ะ ก็อาจจะเตือนไว้ว่าถ้าใครจะซื้อมาใช้กับโน้ตบุ๊ก อาจจะ ไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในโน้ตบุ๊กลักษณะที่เป็น เก้าสิบ องศาเนี่ยคือใช้งานได้ แต่แนะนำว่าให้เอาไปครอบกับจอนะครับ ก็จะค่อนข้างสมบูรณ์มากกว่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวที่เป็นโคมไฟตรงนี้เนาะ จริงๆถือว่าคุ้มไหมกับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ น็อตว่าคุ้มนะ มันค่อนข้างใช้งานได้ตอบโจทย์น็อตเลยทั้งในส่วนของการประชุมหรือจะไลฟ์สดผ่านกล้องอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถทำให้หน้าเราสว่างได้ แล้วก็สามารถเป็นแสงไฟในการอ่านหนังสือได้เนาะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นการรีวิวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครั้งแรกยังทำไม่ค่อยเป็น แต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าก็ถ้าสนใจก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับ สำหรับครั้งต่อไป TNorth นะครับ จะเอาอะไรมานำเสนอกับทุกคนนะครับ ก็ลองติดตามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้มีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามได้จะพยายามมาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย